ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาปลูกอ้อยคั้นน้ำกินสดกันนะครับ ตัวนี้ได้ท่อนพันธุ์มาจากพี่ที่เขาปลูกขายน้ำอ้อยสดนะครับ เป็นอาชีพนะครับ อันนี้นี่เป็นอ้อยพันธุ์สุพรรณห้าสิบนะครับ นี่ได้มา เขาบอกว่าเป็นหน่อที่ยังอ่อนอยู่นะครับ ลักษณะที่ดีก็คือจะเป็นปล้องนะครับ มันเกิดจากการขาดน้ำนะครับ นี่ มันจะมีปล้องถี่ๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งมันจะได้ตาที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เห็นไหมครับด้านข้างนี่ นี่ตาเต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ด้านข้างนี้ก็มีนะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ขาดน้ำเนี่ย มันจะเป็นปล้องยาวๆแบบนี้ นี่ยาวๆอย่างนี้ ซึ่งมันจะได้ข้อปล้องค่อนข้างน้อยนะครับ ส่วนตั้งแต่ตรงนี้ขึ้นมา นี่ครับ มันขาดน้ำนะครับ มันก็เลยเป็นปล้องค่อนข้างถี่นะครับ ข้อดีก็คือนำไปขยายพันธุ์เนี่ยจะได้ค่อนข้างเยอะนะครับ อันนี้พี่ก็เลยแบ่งมาให้ เดี๋ยวเราจะทำการตัดนะครับ การตัดเราจะใช้ตัวนี้นะครับ นี่ กรรไกรตัดกิ่ง ตัดเป็นท่อนๆนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะตัดกันเลยนะครับ นี่ได้ประมาณนี้นะครับ นี่ เล็กๆขนาดนี้นะครับ ดูครับ มีหลายข้อตาครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับ แค่นี้ มีถึงแปดข้อตานะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการกัดบริเวณนี้ไปนะครับ เพื่อชิมน้ำดูนะครับ น้ำค่อนข้างหวานกำลังพอดีนะครับ ครับ นี่ไปเตรียมไปปลูกกัน อันนี้เราก็ขุดไว้แล้วนะครับ นี่เป็นร่องนะครับ นี่ร่องยาวมาเลย อันนี้จะปลูกบริเวณข้างๆต้นกล้วยเลยนะครับ นี่ด้านข้างตรงนี้ให้เป็นแนวเลยนะครับ แล้วก็วางเลย ลักษณะการวางนะครับ นี่ข้อตาด้านข้างระวางอย่างนี้นะครับ นี่ลงไปแค่นี้ นี่ให้ข้อตาอยู่ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านข้าง ได้แตกขึ้นมานะครับ นี่แล้วก็วางยาวไปเลยนะครับ นี่ครับ เราก็วางท่อนพันธุ์ไปแล้วนะครับ เป็นลักษณะอย่างนี้เลย นี่วางห่างๆกันนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้มันแตกกออกมานะครับ นี่ดูลักษณะเลยเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการเอาดินมาคลุมนะครับ ที่เราขุดเมื่อกี้ นี่คลุมไปเลย คลุมบางๆแค่นี้แหละครับ นี่คลุมคลุมนี่คลุมไว้ นี่ประมาณนี้ครับ นี่เราก็เอาหญ้ามาคลุมนิดนึง เพื่อป้องกันความชื้นนะครับ เป็นการรักษาความชื้นนะครับ นี่คลุมไปเลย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 นี่เป็นหญ้าเพิ่งตัดมาคลุมไปเลย โอเค นี่ครับ เสร็จแล้วประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมารอดูกันว่าประมาณกี่วันจะแตกหน่อออกมานะครับ ส่วนด้านนี้นะครับ นี่เป็นอีกพันหนึ่งพันเมอริชาร์ดนะครับ พันสีม่วงนะครับ เป็นน้ำอ้อยคั้นสดเหมือนกัน นี่ดูประมาณสิบวันนะครับ นี่แตกหน่อมาแล้ว ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ อันนี้ดูสิ นี่เราขุดดูนะครับ นี่เป็นอย่างนี้ นี่แตกออกมาจากตาซ้ายตาขวา ตาซ้ายตาขวาสลับกันนี้ครับ นี่แตกออกมาแล้ว เป็นอย่างนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ผมฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ